สวัสดีเพื่อนๆชาวจีนถิงซานทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 300 ในที่สุดเราก็เดินทางได้มาถึงครึ่งทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้ก็ยังคงเหลือปมอีกเยอะแยะมากมาย ให้เราได้ตามกันยังไงซะวันนี้ก็ก่อนอื่นเช่นเคยนะครับ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจ แล้วก็ต้องขอขอบคุณที่โดเนทสนับสนุนรวมไปถึงคนที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วย เอาละครับ ไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า หลังจากที่หยวนดูนะครับอัจฉริยะผู้ใช้ดาบจากเมืองทางตอนเหนือ ชายที่มาจากยุคสมัยเดียวกับจีเทียนเต้านั้นสามารถเอาชนะเหล่าผู้อาวุโสทั้ง3ของจินติงซานอย่างเล่งลั่วฟานลี่เทียนรวมไปถึงหัววู่เต๋าไปได้นะครับ ตอนนี้ตวนมูเซิงเขาก็อดทนไม่ไหวอีกแล้ว เขานั้นไม่สนอะไรทั้งสิ้น เขาจะใช้พลังทั้งหมดที่ตัวเองมีนะครับ เพื่อเข้าต่อสู้กับศัตรูจนตัวตาย ส่วนมูเซิงได้ปลดปล่อยร่างอวตารดอกบัวสองกลีบออกมา ด้วยพลังสูงสุดบัดนี้ตัวเขากำลังจะพุ่งไปหาตัวเขากำลังจะพุ่งไปหาหยวนดูหยวนดูเองนะครับ ในเมื่อเด็กมันห้าว ตัวเขาก็จำใจนะครับ และไม่มีทางเลือกอื่น ในเวลานี้โลงศพสีดำนั้นได้ลอยขึ้นมาเล็กน้อยนะครับทว่าอย่างไรก็ตาม ในตอนนั้นเสียงอันนุ่มลึกของใครบางคนก็ได้ดังออกมาจากศาลาด้านตะวันออกเสียก่อน ถอยไปซะตวนมูซึงนะครับ บัดนี้ตัวสั่นไปตั้งตัวก่อนจะคุกเข่าลงท่านอาจารย์ เล่งลัวฟาลี่เทียนและหัววูเต๋าจางก็จ้องมองไปที่ที่เสียงดังมานะครับ นอกเหนือจากผู้อาวุโสทั้งสามแล้วคนอื่นๆที่ได้ยินแบบนั้นต่างก็คุกเข่าลงก่อนจะทักทายลู่โจท่านปรมาจารย์ เหนือศาลาทางด้านตะวันออกนะครับ ในตอนนี้ลู่โจกำลังเดินอยู่บนอากาศ ราวกับว่าตัวเขาเบาดุจดังขนนก ลู่โจกำลังเดินตรงมายังทิศทางทุกๆคนหยวนเอ๋อที่เห็นแบบนั้นก็รีบพูดออกมาอย่างตื่นเต้น ท่านอาจารย์ ในที่สุดท่านก็ออกมา คนบ้าจากสุสานแห่งดาบมาที่นี่เพื่อหาเรื่องพวกเราแล้วหยวนเอ๋อเนี่ยขี้ฟ้องจริงๆนะครับ ลู่โจร่อนลงเป็นพื้นนะครับ ตัวเขานั้นได้เดินมาทุกคนในขณะที่ยังคงเอามือไขว้หลัง เล่งลัวและคนอื่นๆต่างก็โค้งคำนับให้กับลู่โจ ลู่โจมองไปที่โลงศพที่ลอยอยู่ ตัวเขาได้มองไปนะครับ ก่อนจะพูดออกมา เตรียมเหล้าให้ข้าหน่อย หยวนดูได้หัวเราะนั้นในทันทีนะครับ เสียงหัวเราะของเขาดังออกมาจากโลงศพไม่มีใครรู้ว่าเขาตื่นเต้นหรือว่าไม่เห็นด้วยกันแน่ ฮ่าฮ่าท่านเป็นคนเดียวที่เข้าใจข้าพี่จี ผู้ฝึกยุทธหญิงรีบเดินไปเตรียมของในทันทีนะครับ หลังจากนั้นพวกนางก็ได้เอาเหล้ามา พวกนางก็ได้จัดโต๊ะและเก้าอี้ให้กับลู่โจรวมไปถึงหยวนดู ลู่โจลูบเขาก่อนจะพูดออกมา เจ้านะถือว่าเป็นผู้อาวุโสแล้วไหนเลยต้องรังแกคนรุ่นหลังแบบนี้ด้วยข้าล่ะรู้สึกละอายแทนเจ้าจริงๆโลงศพได้ร่อนมาอย่างช้าๆนะครับ คนอื่นๆได้แต่เงียบหยวนดูในตอนนี้ไม่ได้ดูยิงประยองอีกต่อไป บางทีคงจะมีแต่ลู่โจเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับ ที่สามารถกำราบหยวนดูได้ พี่จี ท่านไม่ใช่คนที่ยอมทำลายสัญพี่จีท่านไม่ใช่คนที่จะยอมทำลายสัญญาที่มีระหว่างเราแน่ สีหน้าของลู่โจไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ในความจริงแล้วตัวเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมในการศึกษาเคล็ดอักษรสวรรค์ได้ใช้เวลานานถึงขนาดนี้ ลู่โจไม่รู้วันเวลาเลยนะครับว่าผ่านไปกี่วัน แต่เมื่อลืมตาขึ้นมามันก็ผ่านไปเป็นเดือนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลู่โจไม่ได้แสดงท่าทีอะไรนะครับ ตัวเขาโบกมือในตอนนั้นขวดเหล้าก็ได้วาง ในตอนนั้นขวดเหล้าที่ถูก วางไว้บนโต๊ะก็ได้ลอยขึ้นนะครับ เจ้าจะซ่อนตัวอยู่ในโลงศพนั่นตลอดไปเลยเหรอ กลิ่นหอมของเหล้านะครับได้ลอยคลุ้งไปทั่ว ฝานลีเทียนนะครับรู้สึกได้ถึงแรงกระตุ้นที่ไม่อาจต้านทานหยวนดูก็ได้หัวเราะก่อนจะตอบกลับมา ฮ่าฮ่าท่านยังคงใจดีเช่นเคย ถ้าหากข้ารู้ก่อนหน้านี้ข้าก็คงจะดื่มเหล้ากับท่านแทนที่จะข้านั้น ขอท้าประลองแล้ว เหล้านั้นเป็นหนึ่งสิ่งที่ทำให้ผู้ดื่มมีความสุขมากขึ้น หลังจากนั้นแต่ไหนแต่ไรไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการไปจนถึงนักกวีหรือ ใครก็ตามต่างก็เลือกที่จะดื่มเหล้าเพื่อเพิ่มพูนความสุขและแรงบันดาลใจ แม้ว่าจะเป็นผู้ชายที่บ้าการต่อสู้ก็ตาม แต่ถึงแบบนั้นเหล้าก็ยังเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงทุกคนด้วยกัน ลู่โจนั่งลงนะครับ ตัวเขาโบกแขนในตอนนี้นั้นก็ได้มีเหล้านะครับรินออกมาที่จอกอย่างแม่นยำรินลงมาที่จอกอย่างแม่นยำ เหล้าทั้งสองถ้วยถูกเติมนะครับ โดยไม่มีหกกลิ่นเหล้านั้นได้ลอยอบอวนไปในอากาศ ตอนนี้ฟาลี่เตียนนะครับ แทบไม่ไหวแล้วถ้าหากเขานะครับ ไม่รู้ว่าผู้มาเยี่ยมเยียนนั้น มาด้วยเจตนาไหนบางทีตัวเขาคงจะเดินเข้าไปเพื่อที่จะร่วมแจมในการ กินเหล้าครั้งนี้แล้ว แต่ว่าฟานลี่เทียนนะครับ เขารู้ดีว่าการกระทำแบบนี้มันคงจะไม่เหมาะแน่นอน ลู่โจยกขวดเหล้าก่อนที่จะจิบอย่างนุ่มนวลแคกแคกแคกภายในโลงศพมีเสียงแปลกๆออกมา ความหลงไหลในเหล้าที่หยวนดูมีก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าฟานลี่เทียนเลยกลิ่นหอมนะครับทำให้ตัวเขาเองก็แทบที่จะรอไม่ไหว ลู่โจนะครับ ไม่ได้กลืนเหล้าไปในทันทีตัวเขาเลือกที่จะถมเหล้าออกมาแทน ทุย เหล้านั้นนะครับ ที่ถูกถมออกมาได้กลายเป็นคลื่นพลังดาบนะครับพุ่งเข้าหาโลงศพบุ้ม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  หัววูเต๋านะครับ ที่เห็นแบบนั้นเขาก็อดไม่ได้ที่จะยกย่องขึ้นในทันทีว่าข้าเกือบลืมทักษะในการใช้ดาบของท่านปรมาจารย์ไปแล้วข้าจำได้ว่าลั่วช้างชิงแห่งสำนักยุนเคยยกย่องทักษะของยู่ชางหลงว่าเป็นหนึ่งในใต้หล้าแต่ทักษะของเป็นผู้ลูกศิษย์ แต่ทักษะของผู้ที่เป็นลูกศิษย์มันจะดีไปกว่าผู้เป็นอาจารย์ได้ยังไงกัน ใช่แล้วครับ สิ่งนี้สมเหตุสมผล ถ้าหากผู้มี ถ้าหากลูกศิษย์เป็นคนที่เก่งกาจในการใช้ดาบขนาดนั้น ผู้เป็นอาจารย์เองก็ต้องไม่น้อยหน้าไปกว่ากันแน่หยวนดูได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่แหบแห้งข้าประทับใจจริงๆ ยอดฝีมือผู้ใช้ดาบมักจะใช้ทักษะลมปราณในการควบแน่น จนเป็นดาบพลังงานได้ แม้ว่าจะทำแบบนั้นแต่ก็มียอดฝีมือไม่กี่คนเท่านั้นที่จะเปลี่ยนอะไรก็ได้ในโลกให้กลายเป็นดาบแบบนี้ได้ ลู่โจเปลี่ยนเหล้าเป็นดาบได้นะครับ จากการอมแล้วก็ทุยออกมา ลู่โจไม่ได้หวั่นไหวกับคำเยินยอ เขาลูบเขาก่อนจะตอบกลับ มันเป็นเพียงทักษะที่ไม่ได้สลักสำคัญอะไร มันไม่ได้สำคัญที่จะให้พูดถึงด้วยซ้ำ เจ้าเองก็สามารถป้องกันการโจมตีอย่างง่ายได้ แล้วทำไมตัวเขาถึงไม่ป้องกันการโจมตีล่ะ ฝาโลงนะครับ บัดนี้ได้เวียงออกในตอนนั้นก็ได้มีพลังกระเพื่อมออกมา ใครคนหนึ่งได้โผล่ออกมาจากโลงศพ ในไม่ช้าหยวนดูก็ได้ปรากฏขึ้นต่อหน้าทุกคน หยวนดูนะครับ เป็นชายผู้สูงวัย ผมเผ้าของเขานั้นดูไม่เป็นทรง ใบหน้าของเขาดูบูดบึ้ง หนวดเขาได้ปกคลุมไปด้วย ปกคลุมไปทั่วหน้านะครับ เสื้อผ้าของเขาที่ใส่นั้นอย่าเรียกว่าเสื้อผ้าเลยนะครับ ต้องเรียกว่าเศษผ้า แขนและขาของเขานั้นถูกปกคลุมไปด้วยสิ่ง สกปรกนะครับ ทำให้ไม่มีใครเห็นสีของผิวหนังที่แท้จริง นี่คือยอดฝีมือผู้ยิ่งใหญ่ที่ถูกขนานนามว่าอาชญะจากเมืองทางตอนเหนืออย่างนั้นเหรอ รูปลักษณ์ที่แท้จริงของหยวนดูนะครับ ตอนนี้มันไม่ต่างอะไรจากมัมมี่เลย มันก็ถูกอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาอยู่ในโรงศพมาเป็นโอ้ยร้อยร้อยปีอะครับ ไม่กินไม่อะไรเนาะ คนอื่นต่างก็ต้องถอยหลังเมื่อเห็นนะครับ สภาพแบบนั้น นี่คือผลที่มาจากการอยู่ในโลงศพนานเกินไป ผู้ฝึกยุทธนะครับ สามารถฝึกฝนตัวเองไปจนผู้ฝึกยุทธที่สามารถฝึกฝนตัวเองไปจนถึงขั้น ในส่วนของขั้น ผู้ฝึกยุทธที่ฝึกฝนตัวเองไปถึงขั้นหนิงสือได้เนาะ ก็จะสามารถอดอาหารได้ 3-5 วัน ผู้ฝึกยุทธในส่วนของ ขั้นฟานเฮยนะครับ ก็จะสามารถอดอาหารเพิ่มไปได้เป็นทวีคูณ ผู้ฝึกยุทธขั้นเสินเถิงก็จะอดอาหารเพิ่มไปได้อีกเท่านั้นทวีคูณ และแน่นอนครับ ผู้ฝึกยุทธขั้นมหาภัยพิบัติศักดิ์สิทธิ์หรือขั้นหยวนเสินเจียนั้นสามารถดำรงชีวิตอยู่ในโลกได้ โดยไม่ต้องกินอาหารนะครับ โดยอาศัยเพียงแค่การโคจรพลัง แต่ถึงแบบนั้นอย่างที่รู้กันนะครับ ยังไงของกินมันก็สำคัญ การได้กินนั้นมันก็ เป็นอะไรที่ดีกว่าอยู่แล้ว เพราะแบบนั้นนะครับ ถึงแม้ว่าผู้ฝึกยุทธส่วนใหญ่ที่อยู่ในขั้นหยวนเสินเจียจะไม่ค่อยชอบกินอะไร แต่การที่เลือกที่จะกินอะไรนานๆครั้ง มันเป็นสิ่งที่ควรจะทำ เป็นเรื่องยากมากนะครับ ที่ต้องจินตนาการถึงความยากลำบากของหยวนดูที่เอาชีวิตรอดมาด้วยการอาศัยอยู่ในโลงศพอย่างเนิ่นนานขนาดนี้ หรือว่าหยวนดูอาจจะจับแมลงนะครับ รวมไปถึงหนูในสุสานกินก็เป็นได้ แค่จินตนาการนะครับ ทุกคนก็อดไม่ได้ที่จะขนลุก ในบรรดาเหล่าผู้ที่พยายามนึกภาพของหยวนดูนะครับ ตอนนี้ทุกๆคนได้สั่นไปด้วยความขยะแขยงโชคดีที่ยังมีกลิ่นโชคดีนะครับที่กลิ่นเหม็นของหยวนดูนั้นได้ถูกปกป้องไปด้วยพลังลมปราณที่ทุกคนมีได้ทุกคนได้แต่จ้องมองไปที่หยวนดูโดยไม่ละสายตา หยวนดูลืมตาขึ้นนะครับราวกับดวงตาของเขายังปรับแสงเข้ากับ แสงสว่างไม่ได้ตัวเขาอาศัยเวลาชั่วครู่หนึ่งนะครับก่อนที่จะเปิดตาขึ้นได้อย่างสนิทในเวลานี้นะครับตัวเขาลวบมองไปที่ลู่โจเขานั้นก็ได้นั่งลงช้าๆเขาพูดออกมาท่านเปลี่ยนไปแล้วจริงๆพี่จี้ ข้าน่ะวางมือกับสิ่งนี้ไม่ได้เลยหยวนดูได้ยกแขนขวาขึ้นอย่างช้าๆนะครับตัวเขาก็ได้ยกขวดเหล้าขึ้นนะครับก่อนจะเทใส่ปากในทันทีอึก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 เสียงกินนะครับเสียงสดเหล้า วิเศษเหล้านี่มันวิเศษลู่โจยังคงนั่งจิบเหล้าอย่างช้าๆนะครับอย่างพิถีพิถันเมื่อเทียบกันทั้งสองดูแตกต่างกันมากนะครับอีกฝ่ายหนึ่งบอกได้เลยว่าเล่นกระซวบเหล้าไปเป็นขวดขวดขวดเหล้าที่ถูกยกเดิมว่างเปล่าขวดเหล้าได้ถูกพลังลมปราณของหยวนดูนะครับบัดนี้ ยกกลับไปที่ตั้งบนโต๊ะพี่จี้พลังวรยุทธ์ของท่านไม่เหมือนกับแต่ก่อนถ้าหากเราต่อสู้กันด้วยอาวุธจริงๆข้าคงจะต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอนเมื่อหยวนดูขยับปากพูดนะครับสิ่งสกปรกที่ติดอยู่บนใบหน้าของเขาก็ร่วงหล่นลงมาเช่นกันลู่โจถอนหายใจนะครับก่อนจะพูดออกมา เจ้าเองก็รู้ขีดจำกัดของตัวเองดีแล้วทำไมถึงดื้อด้านมาหาข้าที่นี่ด้วยหยวนดูถอนหายใจก่อนจะพูดออกมาอีกครั้งพี่จีท่านไม่เหมือนกับข้า ท่านไม่ได้ไร้ปาณีเด็ดขาดหรือเยือกเย็นเหมือนกับที่ข้าเป็นการที่จะเมตตาใจดีกับศัตรูมักจะส่งผลต่อตัวเองเมื่อย้อนกลับไปท่านเลือกที่จะฆ่า ตัวของข้าได้หลายต่อหลายครั้งในทุกครั้งที่ข้านั้นเคยพ่ายแพ้กับท่านแต่ท่านกลับไม่เคยจบชีวิตของข้า หากท่านฆ่าข้าในวันนั้นเรื่องในวันนี้ก็คงจะเกิดขึ้นไม่ได้แน่ลู่โจยังคงยกเหล้าดื่มอย่างช้าๆเจ้าไม่เข้าใจหรอกหยวนดูนะครับที่ได้ฟังแบบนั้นก็ดูสับสน พระเอกของเราลู่โจได้พูดต่อถ้าหากเจ้าตายไปข้าเองก็คงไม่มีคู่ปรับอีกต่อไปข้าที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดอย่างโดดเดี่ยวมันเป็นธรรมดาที่ต้องรู้สึกเบื่อฮ่าฮ่าท่านใจดีเกินไปต่างหากละพี่จีหยวนดูรู้สึกภูมิใจมากนะครับที่ตัวเองถูกนับเป็นหนึ่งในคู่ต่อสู้ถูกนับเป็นหนึ่งในคู่ปรับของปรมาจารย์มหาวายร้ายผู้ยิ่งใหญ่คนนี้ ไม่ว่ายังไงนะครับสิ่งสกปรกที่อยู่บนใบหน้าของเขายังคงดูหนามากด้วยสิ่งสกปรกที่ติดอยู่นะครับจึงไม่มีใครสังเกตเห็นถึงสีหน้าความรู้สึกของหยวนเอ๋อได้เลยตัวเขาได้โบกมือก่อนจะพูดขึ้นเอาเหล้ามาให้ข้าอีกผู้ฝึกยุทธหญิงรีบวิ่งนะครับจากนั้นได้หยิบเหล้าศตวรรษนะครับกว่า10 ขวดมาอย่างรวดเร็วฟาลีเทียนที่เห็นนะครับได้แต่อิจฉา ตัวเขาไม่คาดคิดว่าจินถิงซานนะครับจะมีเหล้าศตวรรษมากขนาดนี้นะครับ ไว้สำหรับรับแขก เป็นธรรมดานะครับที่หยวนดูไม่สนใจความรู้สึกของฟานลี่เทียน ตัวเขาได้ดื่มเหล้าไปอีกขวดโดยใช้เวลาในชั่วพริบตา เมื่อดื่มเสร็จตัวเขาก็ได้คารวะพี่จีท่านช่วยเติมเต็มความปรารถนาของข้าที่ใกล้ตายคนนี้ได้ไหม ถ้าหากเป็นแบบนั้นข้าก็จะทำ ลู่โจตอบกลับมาอย่างเยือกเย็น ถ้าหากเป็นแบบนั้นพวกเรามาพูดคุยกันด้วยดาบเถอะหยวนดูจ้องมองไปที่เล่งลั่วฟาลี่เทียนและฮัววูเต๋าฮัววูเต๋าเห็นแบบนั้นนะครับก้าวมาข้างหน้าก่อนที่จะเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ให้พระเอกของเขาได้รับรู้ แม้ว่าไม่ต้องฟังคำอธิบายของฮัววูเต๋านะครับลู่โจก็รู้ดีว่าหยวนดูหมายถึงอะไร เขารู้ดีว่าพลังวรยุทธ์ที่หยวนดูมีนั้นมันลดน้อยถอยลงจากเมื่อก่อน มันลดน้อยถอยลงนะครับ จากที่เพิ่งพบกันที่สุสานแห่งดาบด้วยซ้ำไปหยวนดูไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในการใช้พลังทำลายล้างระเบิดภูเขาเผากระท่อมอะไรนะครับ เพราะแบบนั้นการพูดคุยกันด้วยดาบ การต่อสู้แบบวิธีนี้จึงเป็นอะไรที่เหมาะสมที่สุดสำหรับตัวเขาแล้ว ตุบหยวนดูหมุนฝ่ามือตัวเองนะครับ ในตอนนั้นขวดเหล้าทั้งหลายก็ลอยล่องในอากาศ เหล้าที่หลั่งไหลออกมานะครับ ได้เปลี่ยนไปด้วยพลังงาน ตาหยินหยางที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้มันปรากฏขึ้น หลังจากนั้นใบมีดพลังงานทั้งสองก็ได้ปรากฏขึ้นมานะครับ เมื่อตาหยินหยางถูกใช้ออกมาพลังงานดาบจำนวนมาก ก็ได้ปรากฏขึ้น ในเวลานี้นะครับ พลังจากปรากฏการณ์ทั้งสี่ก็ได้ถูกใช้ขึ้น มันเป็นเคล็ดวิชาก่อนหน้านี้ที่หยวนดูเคยใช้นั่นเอง มหาวายร้ายที่ชั่วร้ายที่สุดในใต้หล้าจะจัดการกับวิธีที่เคยยัดเยียดความปราชัยกับฟาลี่เทียนและเล่งลั่วได้ยังไงกัน ฟาลี่เทียนได้พ่ายแพ้กับวิชานี้เบิกตากว้างนะครับ ตัวเขาต้องการที่จะเห็นวิธีการของลู่โจที่จะรับมือกับมัน แต่ถึงแบบนั้นลู่โจก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ตัวเขาได้ยกขวดเหล้าขึ้นมาโดยไม่คิดที่จะขยับไปไหน แม้ว่าจะไม่ได้ขยับนะครับ แต่ฟานลี่เทียนก็ยังคงสังเกตเห็นความมั่นใจที่มีอยู่ในสายตาของลู่โจปึฟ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 ใบมีดพลังงานของหยวนดูได้พุ่งตรงมาที่ลู่โจ ในที่สุดนะครับลู่โจก็ได้เหวี่ยงขวดเหล้าไปในทันที ขวดเหล้าได้หมุนนะครับ จนทำให้ตรายินยางนั้นปรากฏขึ้น ฟานลี่เทียนขมวดคิ้วข้าตัดสินใจถูกแล้วสินะ บุ้ม เมื่อตราพลังงานนะครับ เมื่อตรายินหยางสามารถป้องกันการโจมตีเอาไว้ได้ ลู่โจก็ได้กระแทกฝ่ามือของเขาตูมพลังของหยวนดูถูกทำลายไปนะครับ ตาประทับยินหยางก็ได้หายไป พลังที่ช่วยเพิ่มพลังดาบนะครับ ได้พลังที่ช่วยเพิ่มพลังดาบอย่างปรากฏการณ์ทั้งสี่ก็ได้หายไปเช่นกัน คราวนี้หยวนดูไม่เหลือดาบพลังงานอีกต่อไป เล็งลัวเห็นแบบนั้นนะครับ ได้พูดออกมา แม้ว่าอาจจะเป็นเทคนิคเดียวกัน แต่แบบนั้นพลังที่ทั้งคู่ได้ใช้กลับแตกต่างกันเป็นอย่างมาก ฟาลี่เทียนได้ฟังแบบนั้นนะครับ ถึงกับมีใบหน้าที่แดงระเรื่อ เฮ้เฮ้เฮ้อย่ามาเทียบกับข้าเลย เล็งลัวเองนะครับ ไม่ยอมปล่อยให้โอกาสนี้หลุดลอยไปแน่ ฟาลี่เทียนเองนะครับ ก็เคยดูแคลนเขาก่อนหน้านี้ <laughs> ฮ่าฮ่า นี่ถือเป็นการใช้พลังในขั้นสังหรณ์อย่างรู้ขั้นสูงสุดเสมอกันอย่างนั้นสินะหยวนดูกับส่ายหัวนะครับ ครั้งนี้มันเป็นความพ่ายแพ้ของข้าตัวเขาได้มองไปที่เล่งลั่วและคนอื่นๆก่อนที่จะพูดออกมาอย่างช้าๆด้วยพลังปรากฏการณ์ทั้งสี่ที่ข้าได้ใช้ออกมามันเป็นพลังที่มากกว่าพลังตายินยางถึง4เท่าแม้ว่าพี่จีจะใช้ฝ่ามือโจมตีมาด้วยแต่ถึงแบบนั้นโดยรวมแล้วพลังโจมตีของพี่จีนั้นยังน้อยกว่าพลังที่ข้าใช้ไปอยู่ดีพี่จีสามารถใช้พลังอันยิ่งใหญ่ได้ทั้งที่ใช้พลังเพียงเล็กน้อยเท่านั้นข้าเต็มใจยอมรับความพ่ายแพ้แต่โดยดีลู่โจเหมือนจะไม่สนใจอะไรกับคำเยินยอนะครับนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งจากประสบการณ์อันแสนยาวนานของจีเตียนเต้าที่เคยมีมาเป็นสิ่งเดียวที่ลู่โจไม่เคยคาดคิดว่าจะมีความหมายและสามารถใช้ได้จริงในสถานการณ์เช่นนี้หยวนดูยกขวดเหล้านะครับก่อนที่จะโยนไปในอากาศตุ้มเหล้าก็ได้ทะลักออกมาจากขวดอีกครั้งขวดเหล้านะครับได้ถูกทำลายไปเหล้าได้แปรเปลี่ยนไปกลายเป็นดาบพลังงานอีกครั้ง ใบมีดพลังงานนะครับที่มีรูปร่างอันแปลกประหลาดได้พุ่งเข้าหาลู่โจ ลู่โจได้เอามือทุบลงบนโต๊ะไปที่ด้านหน้าบุ้มมือของลู่โจนะครับ ทุบลงไปเต็มไปด้วยพลังงานพลังลมปราณนั้นได้กระเพื่อมไปรอบๆนะครับใบมีดพลังงานได้เปลี่ยนกลับกลายเป็นเหล้าก่อนที่จะหกลงบนพื้นด้วยพลังป้องกันอันยิ่งใหญ่นะครับทำให้ ลู่โจนั้นไม่ต้องเปื้อนเหล้าที่หกลงบนพื้นใบมีดพลังงานนะครับถูกเปลี่ยนให้กลับกลายเป็นเหล้าก็ได้ตกลงสู่พื้นนะครับราวกับเป็นฝนที่ตกลงมาปล่อยๆแม้ว่าจะโจมตีเป็นครั้งที่2นะครับแต่ผลลัพธ์ยังคงเหมือนเดิม เปลือกตาของหยวนดูกระตุกสิ่งที่เขาได้ศึกษาและฝึกฝนมาโดยตลอดเป็นระยะเวลากว่า100 ปีนั้น เพื่อให้ตัวเองนั้นไปยังจุดสูงสุดของเส้นทางวิถีแห่งดาบกับไม่สามารถเอาชนะชายคนนี้ได้ตัวเขานะครับไม่คิดว่าจะถูกลู่โจป้องกันอย่างง่ายดายทุกคนที่เฝ้ามองต่างการต่อสู้ทุกคนที่เฝ้ามองดูการต่อสู้ต่างก็ไม่คาดคิดนะครับว่าจะเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นอย่างมากที่สุดนะครับ ทุกคนก็สามารถเปลี่ยนพลังลมปราณให้กลายเป็นดาบ ก่อนที่จะโจมตีศัตรูได้เป็นไปได้ยังไงกันที่จะสามารถเปลี่ยนของเหลวอย่างเหล้าให้กลายเป็นอาวุธและสามารถเปลี่ยนมันกลับมาอีกครั้งเล่งลั่วได้พูดขึ้นพลังลมปราณได้ก่อตัวกันเป็นสุญญากาศก่อนที่จะล้อมรอบเหล้าเอาไว้การที่ใครสักคนจะทำแบบนี้ได้ต้องฝึกฝน การเปลี่ยนรูปพลังลมปราณให้เชี่ยวชาญมากพออย่างนี้นี่เองทัวอูเต๋าเริ่มเข้าใจ การที่ผู้ฝึกยุทธจะใช้โจมตีศัตรูวิธีไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าหากพวกเขาสามารถใช้พลังลมปราณห่อหุ้มไปที่อาวุธที่ใช้ได้แล้วพลังของการโจมตีก็จะเพิ่มพูนมานะครับเหมือนกับการใช้ฮาคินั่นแหละครับเคลือบอาวุธแต่ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับ ของเหลวนั้นมันก็ยังไม่ใช่อะไรที่แข็งตัวมากพอนะครับ การที่จะใช้มันโจมตีได้คงจะสร้างความเสียหายอะไรไม่มาก นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้ผู้ฝึกยุทธส่วนใหญ่ไม่เลือกที่จะใช้ฮาคินะครับ หรือว่าเลือกที่จะใช้พลังลมปราณเปลี่ยนของเหลวให้เป็นอาวุธนั่นเอง ทุกๆคนไม่คาดคิดเลยนะครับว่าหยวนดูสามารถเปลี่ยนเหล้าให้กลายเป็นอาวุธได้อย่างง่ายดายแต่ที่ทุกคนแปลกใจมากกว่าคือลู่โจสามารถรับมันนะครับและจัดการสยบมันอย่างง่ายดาย นั่นเอง ต่อไปข่าวนี้จวนเอ๋อนะครับได้ถอยกลับไปหลายก้าวนะครับเหมือนกับเตรียมตัวที่จะใช้พลังสุดตัว ตัวเขาได้ใช้บานาพลังใบมีดพลังงานปรากฏขึ้นนะครับ เมื่อเห็นแบบนั้นสีหน้าหยวนเอ๋อก็เปลี่ยนไปนะไหนบอกว่าจะใช้แค่พลังขั้นฟานไฮไง ตอนนี้ ทำไมพลังขั้นฟานไฮถึงมี ใบมีดมากขนาดนั้นล่ะไอ้หมอนี่มันโกงชัดๆหยวนดูนะครับไม่แม้แต่หันไปมองหยวนเอ๋อตัวเขาพูดออกมาลอยๆสาวน้อยแล้วใครบอกเจ้ากันล่ะว่า นี่ไม่ใช่ดาบพลังงานเพียงแค่2เล่มตอนนี้นะครับ จากที่ปกติแล้วผู้ที่อยู่ในขั้นฟานเฮยจะมีดาบพลังงานเพียงแค่2เล่มแต่ของหยวนดูนะครับ มันดูมีมากกว่านั้นทำให้หยวนเอ๋อคิดว่าไอหยวนดูเนี่ยใช้ขั้นเสินถึงหรือใช้ขั้นหยวนเสินเจียนั่นเอง เฮ้แล้วมันหมายความว่ายังไง ทุกคนต่างก็จ้องมองนะครับ บัดนี้ก็เห็นว่าดาบพลังงานทั้งหลายนะครับ มันเรียวบางพอๆกับนิ้วก้อยเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้นมันก็มีขนาดเล็กและเล็กลงไปอีก มันได้แยกตัวจาก1ไปเป็น2จาก2เป็น4นะครับ และเริ่มหดลดลงเป็นจำนวนที่เพิ่มมากยิ่ง เล่งลั่วนะครับ ได้แต่ส่ายหัว เขานั้นพูดขึ้น ยังไงข้าก็คิดว่าคุณภาพสำคัญกว่าปริมาณ แม้ว่าจะมีจำนวนมากมาย แต่ถ้าหากไร้ซึ่งคุณภาพมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากของไร้ค่าหยวนดูนะครับไม่ได้หันไปที่เล่งลั่วตัวเขานั้นพูดขึ้น เฮ้อจำนวนที่มากเองก็สามารถก่อตัวเป็นรูปพลังได้ ใบมีดพลังงานนับไม่ถ้วนนะครับ ที่เรียวบางราวกับเข็มมันได้ก่อตัวขึ้น จนกลายเป็นพลังดาบ มีใครทำแบบนั้นได้ไหม คนอื่นๆต่างก็พูดไม่ออกนะครับ สิ่งที่ทุกคนได้เห็นนั้นมันอยู่เหนือความเข้าใจ เกี่ยวกับผู้ฝึกยุทธขั้นฟานเฮยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในทางเทคนิคผู้ฝึกยุทธขั้นฟานเฮยนั้นจะต้องปลดปล่อยวิชานี้แบบนี้ไม่ได้เลยท้ายสุดแล้วด้วยความรู้ประสบการณ์รวมไปถึงการควบคุมนะครับ ที่ใกล้เคียงกับความสมบูรณ์แบบทำให้หยวนดูนั้นสามารถใช้เทคนิคแบบนี้ออกมาได้ การก่อตัวแห่งดาบนี้ข้าได้รับแรงบันดาลใจมาจากม่านพลังแห่งดาบทั้ง7ที่มีอยู่ภายในสุสานแห่งดาบข้านั้นได้ศึกษามันมาเป็นเวลาหลายปีหยวนดูได้พูดออกมาอย่างภาคภูมิใจข้าสงสัยจริงๆ ว่าท่านน่ะจะทำลายมันได้ยังไงล่ะพี่จี ม่านพลังจากดาบทั้ง7งั้นเหรอ คนอื่นๆได้ยินแบบนั้นต่างก็พูดไม่ออกนะครับ ถึงความไร้ยางอายที่หยวนดูมีหยวนดูได้ใช้เวลาอันยาวนานนะครับ ที่คิดค้นเคล็ดวิชาแบบนี้ แต่ถึงแบบนั้นตัวเขากลับบอกให้ลู่โจของเราที่เพิ่งเห็นนะครับ หาวิธีการจัดการสยบมันในระยะเวลาสั้นๆ นี่มันเป็นการประลองอย่างนั้นเหรอ มันไม่ควร จะมีความยุติธรรมมากกว่านี้หรอกงั้นเหรอหัววูเต๋าเองก็ละอายนะครับเขาก็เคยทำแบบนี้เช่นกันเขาฝึกตัวเองมาเป็น20ปีนะครับเกี่ยวกับวิชาเกราะเต่าดำของเขาในอดีตแล้วก็มาท้าปรมาจารย์แห่งจินจิงซานท้ายที่สุดแล้วนะครับเขาก็ยังถูกยัดเยียดความปราชัยให้อยู่ดีวันนี้อัจฉริยะผู้ใช้ดาบก็มีเรื่องราวมีปมคล้ายๆกับตัวของเขาเช่นเดียวกันโอเคครับเดี๋ยวมาดูในตอนหน้าว่าพระเอกของเราจะสามารถทำลายกระบวนท่าที่เขาเก็บตัวฝึกฝนคิดค้นและได้แรงบันดาลใจมาจาก ม่านพลัง ดาบทั้ง7ของสุสานแห่งดาบได้หรือเปล่าลู่โจนะครับต่อหน้าพลังเทคนิคความสามารถของอัจฉริยะผู้ใช้ดาบเขาจะสามารถผ่านพ้นมันไปอีกครั้งได้หรือไม่มาเอาใจช่วยลู่โจได้ในตอนหน้านะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในตอนหน้านะครับ302อันนี้จะเป็นตอนที่300กับ301เนาะโอเคครับขอบคุณทุกคนที่รับชมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ